สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาpayakorn นะคะ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อโชคลาภบุญวาสนาของชาวราศีเมษผ่านพลังงานจากไพ่นะ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงายนะคะ ถ้าเป็นเรื่องดีๆนะเป็นพลังงานดีๆ ก็รับกลับไป จะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิต หรือว่าถ้าไพ่มีคำแนะนำอะไรนะก็สามารถที่จะนำข้อคิดดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นคำเตือนนะก็ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โชคลาภบุญวาสนานะของชาวราศีเมษ จะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายนะทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองนะทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ ใบแรก Page of Pentacles ว้าว3ถ้วยนะคะ จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น นะ10ถ้วยนะคะ เป็นไพ่พระพิฆเนศ Judgment นะคะ1ไม้เท้า Empress ชีวิตสมบูรณ์พูนสุข อัศวินดาบนะคะ King of Pentacles แล้วก็ใบสุดท้าย6ดาบนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานดีนะดีมากๆเลยสำหรับชาวราศีเมษนะคะ นะโชคลาภบุญวาสนาของคุณ นะดูจะเด่นชัดดีมากๆเลยนะคะที่เห็นชัดๆนะก็จะเป็นในเรื่องของโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้นะใครที่กำลังหวังเรื่องของการเงินนะคะโชคลาภทางด้านการเงินนะก็จะเป็นช่วงที่คุณจะสมหวังนะมีโอกาสได้เงินได้ทองเพิ่มมากขึ้นจากการใช้ความรู้ความสามารถของเรานี่แหละนะคะบางคนทำงานประจำแล้วก็อาจจะมีรายได้เสริมเข้ามาเป็นรายได้พิเศษจากการรับเป็นจ็อบเล็กจ็อบน้อยนะคะนะมีงานพิเศษทำในช่วงระยะเวลานี้ก็จะเป็นช่วงที่จะมีรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทางหรือบางคนนะอาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะก็จะ เป็นการได้สร้างเนื้อสร้างตัวนะได้ฝึกการใช้ชีวิตในชีวิตการทำงานนะคะควบคู่กับการเรียนนะก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะนะใครที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยถือว่าคุณเก่งมากเข้มแข็งมากก็ บางคนนี่เหนื่อยนะคะ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะเชื่อเลยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันกำลังจะเกิดผลดีกับตัวคุณนะอนาคตที่ดีนะความมั่นคงในชีวิตต่างๆมันจะบังเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนก็ขอให้สู้ๆนะคะทำดีอย่างไรขยันยังไงก็ขอให้ทำอย่างนั้นต่อไปนะผลดีก็จะบังเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนจะมีข่าวดีเกิดขึ้นให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจนะคะมีการได้เฉลิมฉลองความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้หรือเปล่านะอาจจะเป็นเฉลิมฉลองจากการสอบได้สอบผ่านนะบางคนอาจจะสอบเข้าทำงานนะคะนะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะเรื่องของการสอบที่มันจะทำให้นะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะชีวิตของคุณเติบโตก็จะบังเกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณในช่วงระยะเวลานี้นะคะนะเกิดความสำเร็จจากสิ่งที่ทำนะได้เฉลิมฉลองจากความสำเร็จที่คุณได้ทำนั่นแหละนะเฉลิมฉลองในเรื่องของบางคนอาจจะขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะคะนะซื้ออสังหาซื้อบ้านที่ดินใหม่ก็จะมีการเฉลิมฉลองขึ้นบ้านใหม่นะคะหรืออาจจะเป็นฉลองจากการทำงานสำเร็จนะบางคนปิดยอดปิดโปรเจกต์ได้ยอดตามเป้านะคะก็ต้องฉลองกันหน่อยแต่ก็ฉลองกันพอประมาณอย่าให้มันหนักเกินไปนะคะนะก็จะมีเรื่องน่ายินดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะกับชาวราศีเมษในช่วงระยะเวลานี้หรือได้ ไปร่วมงานบุญงานมงคลของคนอื่นหรือจะเป็นงานของคุณเองก็ได้นะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้จะมี สิ่งดีๆนะเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษเป็นดวงชะตาที่ได้รับความช่วยเหลือที่ดีได้กำลังใจที่ดีจากคนในครอบครัวนะคนในครอบครัวจะเป็นแรง support ที่ดีมากๆคุณทำอะไรพวกเขาเหล่านั้นก็คอยช่วยเหลือนะคะคอยเป็นกำลังใจให้กับคุณนะครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวกันดีมากๆนะคะนะหรือบางท่านอาจจะกำลังได้สร้างครอบครัวที่มีความสุขนะได้แต่งงานมีลูกมีบุตรนะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบในแบบที่คุณอยากเป็นนะคะก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะให้ชาวราศีเมษได้รู้สึกอิ่มเอมใจในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นดวงชะตาที่จะเป็นที่รักที่เมตตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมากๆนะขอให้คุณกระทำแต่สิ่งที่ดีคิดดีทำดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมอยู่เคียงข้างเสมอคอยช่วยเหลือคอยดูแลปัดเป่าสิ่งไม่ดีต่างๆให้ออกไปจากชีวิตคุณรวมถึงศัตรูหมู่มารนะคนที่คิดร้ายกับเราก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะแต่ถ้าใครทำไม่ดีอะไรกับเราเราอย่าไปตอบโต้นะอย่าไปจงเกลียดจงชังหรือจะไปทำร้ายเขานะคะคือมันเป็นการสร้างวิบากกรรมเพิ่มเปล่าๆนะเราก็ต้องพยายามปล่อยวางนะนิ่งไว้ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะให้ผลของกรรมทำงานของมันดีกว่านะเราอย่าไปสร้างวิบากกรรมอะไรเพิ่มนะคะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะเชื่อเลยว่าถ้าเราคิดดีทำดีสิ่งดีๆมากมายก็จะเข้ามาหาคุณแล้วก็ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีคนที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิตของคุณด้วยนะคะนะก็ขอให้คุณหมั่นทำบุญไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำนอกจากจะสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณแล้วก็จะเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวคุณด้วยนะใครทำใครได้ ผลบุญก็จะหนุนนำให้คุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ จะมีข่าวดีมากมายเข้ามาในชีวิตของคุณ ข่าวดีเรื่องของการทำงานนะคะ มีโอกาสได้งานที่ดีที่มีความมั่นคง ใครที่หางานใหม่อยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้งานที่มันเหมาะสมกับความสามารถของคุณ เป็นงานที่ทำแล้วมีโอกาสเติบโตก้าวหน้านะ หรือใครที่ทำธุรกิจนะคะ ก็จะได้เจอธุรกิจที่ใช่ ที่ทำแล้วเฮงทำแล้วปังนะ เป็นธุรกิจที่สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณดีมากๆ ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะสร้างเนื้อสร้างตัวลืมตาอ้าปากได้ ได้เจอหนทางชีวิตที่ใช่นะคะนะเอาเป็นว่าชีวิตของคุณได้เจอสิ่งที่ใช่สำหรับตัวคุณละนะ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างดลจิตดลใจให้คุณได้เจอเส้นทางชีวิตที่ใช่นะ มีการตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะทำงานใหม่ทำธุรกิจใหม่นะหรือมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของคุณดีมากยิ่งขึ้นนะคะนะก็พยายามปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดอะไรใหม่ๆ ก็จะยิ่งทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆมากมายในชีวิต โอกาสในเรื่องของการทำเงิน โอกาสในเรื่องของการทำงานที่ดีมากๆนะคะ รวมถึงโดดเด่นในเรื่องของการเรียนด้วยนะ มีโอกาสสอบได้สอบผ่านได้เรียนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะ ก็ขอให้มีความขยันนะ มีความมานะพยายามอ่านหนังสือใฝ่หาความรู้อยู่เรื่อยๆ อนาคตที่ดีมันก็อยู่ในกำมือของคุณแล้ว อยู่ที่คุณจะสรรสร้างจะเลือกเส้นทางแบบไหนให้กับตัวคุณนะคะ คุณมีครอบครัวมีคนรอบตัวคอย support ดีมากๆ มันก็อยู่ที่ตัวคุณนี่แหละนะที่จะผลักดันตัวเองนะ บางทีบุญวาสนาของเรามันสร้างจาก ตัวของเราเองนะคะ เราก็ต้องพยายามผลักดันตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ เชื่อเลยว่านะโชคลาภบุญวาสนาก็จะบังเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เป็นดวงชะตาที่ชีวิตดูจะสมบูรณ์พูนสุขนะมีดวงโภคทรัพย์ดีมากๆเลยนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนนะเมตตาเราอยู่มีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วย อาจจะเป็นคุณแม่คุณป้า คุณย่าคุณยายคนในครอบครัว หรือเป็นเจ้านายของเราก็ได้นะคะ ที่คอยช่วยเหลือคอย support เรานะมีปัญหาอะไรก็ขอให้เราเข้าหาคนเหล่านี้นะพวกเขาเหล่านั้นสามารถช่วยเหลือคุณได้ ใครดีกับเราเราก็ต้องทำความดีตอบแทนกลับไปนะคะ ความกตัญญูนะความรู้จักรู้บุญคุณคน ความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่แหละ ที่จะทำให้คุณได้ดีนะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะนะก็เป็นดวงชะตาที่ชีวิตดูจะมีความสุขนะสมบูรณ์พูนสุข มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากยิ่งขึ้นนะสร้างเนื้อสร้างตัวจากความสามารถและความมานะพยายามบากบั่นของตัวคุณเองนะคะนะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมันก็จะมาจากตัวของคุณล้วนๆเลยนะใครทำใครได้ แม้มันอาจจะต้องเหนื่อยนะคะนะความสำเร็จมากมายมันก็มาจากการ ต้องลงมือทำนะต้องลงทุนลงแรงต้องเสียเหงื่อนะต้องใช้ความคิดเยอะแต่เชื่อเลยว่านะความเหน็ดเหนื่อยของคุณมันคุ้มค่ามันจะนำมาซึ่งความสำเร็จและความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะแต่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้อารมณ์บางทีแบบ มีอารมณ์โมโหหุนหันพลันแล่นบางทีอาจจะเผลอทำในสิ่งที่มันไม่ดีออกไปนะตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยเราก็ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของเราให้ดีถ้ารู้สึกว่าอารมณ์มันเริ่มขึ้นละนะมีอารมณ์โมโหละเราก็ต้องพยายามดึงสติตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุดก่อนที่มันจะบานปลายไปมากกว่านี้นะการพยายามมีสติกับตัวเองนะเราก็ต้องฝึกการสร้างสมาธิให้กับตัวเองด้วยนะคะอาจจะใช้ธรรมะนะเข้าช่วยก็ได้นะบางคนอาจจะไปสวดมนต์นะไหว้พระนั่งสมาธิหรือว่าจะไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะก็จะเป็น สิ่งที่จะช่วยให้คุณมีสติกับตัวเองมากขึ้นนะมีสมาธิในการตัดสินใจทำสิ่งต่างๆได้ดีหรือถ้า เราชอบแนวอื่นอาจจะเป็นการทำกิจกรรมต่างๆที่เราชื่นชอบก็ได้นะคะอาจจะเป็นฟังเพลงวาดรูปนะคะหรือเล่นกีฬาก็ได้นะคะคือต้องหากิจกรรมที่มันทำให้เราเกิดสมาธิแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เราทำแล้วมีความสุขหรือจะเป็นกิจกรรมที่สร้างเงินให้ กับตัวคุณก็ได้นะคะนะจิตใจดีมีสมาธิแถมยังได้สร้างเงินด้วยนะบางคนอาจจะทำงานศิลปะนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะก็เป็นการสร้างสมาธิให้กับตัวคุณอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้คือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีความสุขนะไม่เป็นการทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะนะเป็นดวงชะตาที่จะได้ ความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นในช่วงนี้นะโชคลาภเงินทองมากมายมันจะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณโชคลาภจากการลงทุนลงแรงนะด้วยตัวของคุณเองนะคะนะอาจจะมีการนำเงินบางส่วนมาลงทุนในสิ่งที่จะสร้างผลกำไรที่ดีในอนาคตแต่การลงทุนอะไรก็ตามในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะลงมือทำลงทุนในสิ่งที่คุณมีความถนัดหรือมีความชอบส่วนตัวมันก็จะยิ่งทำให้คุณทำสิ่งนั้นให้ดีมากยิ่งขึ้นอย่าลงทุนในสิ่งที่มันเสี่ยงเกินไปหรือใช้เงินทุนมากเกินไปหรือถ้าอยากจะขยับขยายกิจการของคุณนะก็ขอให้เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่าทำอะไรเกินตัวเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาในเรื่องของการบริหารนะเราอาจจะบริหาร ไม่มากพอก็ได้นะคะอาจจะเกิดความเสียหายอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยหรือถ้าลงทุน มากเกินไปมันก็อาจจะสร้างความกดดันทำให้เราทำสิ่งนั้นดีไม่ดีก็ได้นะตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยคือค่อยเป็นค่อยไปมันจะเกิดความมั่นคงแล้วก็เกิดความสำเร็จได้ง่ายกว่านะคะก็ช่วงนี้นะปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณ มันจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่ปัญหาบางอย่างมันก็ต้องใช้ระยะเวลานะถึงจะคลี่คลายได้ เราก็ต้องเข้าใจแล้วก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับปัญหาที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ เรื่องของความรักก็ค่อนข้างโดดเด่นดีมากๆนะมีความสุขดีนะเข้าอกเข้าใจกันดี แต่บางทีก็อาจจะมีเผลอนะใช้อารมณ์ต่อกันบ้างบางทีแบบเกิดความหึงหวงกัน หรือมีความคาดหวังเกิดขึ้นต่อกันนะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วย บางสิ่งบางอย่างมองข้ามไปบ้างก็ได้นะคะ อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยนะก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกัน มีความไว้ใจกัน ถ้าความรักมันไม่มีความซื่อสัตย์กัน ไม่ไว้ใจกัน มันก็จะเกิดความระแวงนะทำให้ความรักมันมีปัญหาต่อกันได้นะเป็นคนรักกันก็ต้องไว้ใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าถ้ามันเกิดความ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ มันก็จะทำให้ความรักไปต่อกันยากนะ ตรงนี้ก็ต้องพยายามประคับประคองความรักให้สามารถไปต่อกันได้ ถ้าคุณสามารถจัดการนะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้นะ ความรักของคุณก็จะมีความสุขมากๆนะ จนหลายคู่นี่อิจฉาคู่ของคุณเลยก็ได้นะคะ ส่วนคนโสดนะ ช่วงนี้ความรักมันก็อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะ หรือคุยอยู่กับใครมันก็ดูนิ่งๆนะ ความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาเท่าที่ควร อาจจะเป็นเพราะว่ามันยังไวเกินไปหรือยังไม่กล้าที่จะชัดเจนต่อกันก็ได้ มันเหมือนกับว่าเป็นความรักที่ยังต้องใช้ระยะเวลากันก่อน หรือตัวคุณอาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรักในตอนนี้ ขอมุ่งมั่นกับการทำงานนะไปจดจ่อกับการสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณก่อนนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าตอนนี้นะดวงการงานการเงินของคุณมันกำลังมาแล้วนะคะนะไม่มีแฟนไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าไม่มีเงินไม่มีงานนี่อันเนี้ยลำบากกว่า เชื่อเถอะว่าถ้าคุณได้ทำตัวเองให้มีความสุขนะทำตัวเองให้มีคุณค่านะทำตัวเองให้มีความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้น เดี๋ยวความรักที่ดีมันก็จะเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องไปขวนขวาย ไม่ต้องไปวิ่งหา เดี๋ยวความรักก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณเองนะคะนะบางทีก็เข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัว มีเข้ามาหลายคนด้วยนะก็จะเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ ก็จะเป็นโชคลาภบุญวาสนานะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษก็ต้องบอกไปก่อนว่าสิ่งดีๆมากมายที่มันเกิดขึ้น ความโชคดี ความสำเร็จ ความมั่งคั่งร่ำรวย มันเกิดจากการที่คุณลงมือทำนะใครทำก็ได้นะคะแล้วก็เป็นช่วงกอบโกยของคุณด้วยก็ขอให้มีความขยันหมั่นเพียรให้มากๆสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์นะคะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ